ส่วนของด้านความพร้อมนะคะคือเรามีความพร้อมสูงนะคะเนื่องจากว่าเรามี ทีมวิจัยนะคะเทคโนโลยีการควบคุมทางชีววิธีซึ่งนำทีมโดยทางท่านดร.อลงกรณ์เนี่ยค่ะก็ได้มีการทำงานวิจัยนวัตกรรมพัฒนากันมาในเรื่องของ Biocontrol มานานมากแล้วนะคะหลายสิบปีแล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะคะมากมายนะคะซึ่งเดี๋ยวทางท่านดร.อลงกรณ์คงจะได้ขยายความให้รับฟังรับทราบนะคะเอ่อแล้วก็นอกจากนั้นนะคะในส่วนของตัวคลังจุลินทรีย์เองอย่างที่นำเรียนไปตอนเปิดนะคะว่าเรามีคลังจุลินทรีย์ขนาดใหญ่ซึ่งมีสายพันธุ์จุลินทรีย์เนี่ยเอ่อนับเป็นเกือบแสนสายพันธุ์นะคะซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีประโยชน์สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้หลากหลายรวมถึงในเรื่องของการนำมาใช้เป็น biocontrol ด้วยรวมถึงนะคะเราก็มีทีมวิจัยอื่นๆที่สามารถที่จะสนับสนุนได้นะคะอีกหลากหลายทีมวิจัยรวมถึงในจริงๆแล้วศูนย์แห่งชาติอื่นๆก็สามารถเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันได้ด้วยนะดังนั้นในด้านความพร้อมเนี่ยเรามีความพร้อมที่สูงมากนะคะกับในเรื่องของตัวนโยบายวัตถุประสงค์นะคะซึ่งเราก็ให้การสนับสนุนอย่างมากในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีที่เกิดความยั่งยืนปลอดภัยซึ่งเทคโนโลยีเรื่องของการใช้ Biocontrol เนี่ยค่ะเป็นหนึ่งในนโยบายที่เราสนับสนุนนะคะในการที่จะช่วยให้สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ในการแก้ปัญหาต่างๆนะคะเกิดความปลอดภัยและยั่งยืนค่ะขอบคุณค่ะ
บริษัทมีเรามีความมุ่งมั่นนะฮะที่จะพัฒนาทางผลิตภัณฑ์ทางชีวภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์แบบเศรษฐกิจแบบยั่งยืนต่อไปนะครับแม้แม้กระทั่งเราจะเป็นผู้ผลิตทางเคมีก็ตามนะครับเรามีความมุ่งมั่นที่จะลดสารเคมีลงในอนาคตนะครับเพื่อไปสู่แนวเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ต่อไปนะครับ ที่เป็นตัวที่ ติดที่แมลงแล้วก็ไปตายที่พาเชื้อไปเข้าไปตายที่รังขยายผลตรงนั้นใช่ไหมอาจารย์
อันนี้จะเป็นจุลินทรีย์ซึ่งไม่ใช่สารเคมีหมายความว่า สารเคมีเดิมถึงแม้จะมีพิษไม่มากเพียงแต่ ระยะยาวก็จะอาจจะตกค้างได้ประมาณนั้นราแมลงคำว่าราแมลงหมายถึงว่าเขาก่อโรคในแมลงโดยเฉพาะเราไม่ก่อโรคในมนุษย์และสัตว์เลื้อยปลวกก็หมายความว่าแต่เขามีความสามารถในการก่อโรคและทำลายตัวแมลงที่เป็นเป้าหมายนะครับดังนั้นในโครงการนี้จุดประสงค์คือให้ได้ตัวที่เป็นจุลินทรีย์ราแมลงที่สามารถจะก่อโรคในปลวกนะครับได้เทียบเคียงฝั่งที่เป็นสารเคมีอย่างไรก็ตามมีความปลอดภัยมากขึ้น เพราะว่าเขาไม่สามารถจะโตในร่างกายของคนได้นะครับก็จะเป็นทางเลือกที่ผู้บริโภคเนี่ยจะมีความมั่นใจ แล้วคิดว่าปลอดภัยมากขึ้นเราเริ่มต้นน่าจะเป็นตัวปลวกบ้านก่อนครับก็ในในขั้นถัดไปในความร่วมมือก็อาจจะมีการขยับไปยังปลวกชนิดอื่นๆด้วย
คือปลวกหลักๆก็จะมีปลวกปลวกใต้ดินครับที่เรากำลังทำปลวกใต้ดินนะครับจริงๆมันมีปลวกไม้แห้งอยู่แต่ก็เราก็พบในบ้านเราค่อนข้างจะน้อยอยู่แต่ถ้าปลวกปลวกปลวกใต้ดินปัญหาที่ที่เจอกันเยอะๆคือว่าบ้านเราเนี่ยครับเราจะเอาที่ไปปลูกบ้านในที่ที่เขาเคยอยู่ นะเพราะฉะนั้นปัญหาของของการที่ปลวกมันลุกลานก็มาจากการที่เราไปลุกลานเขาก่อนเพราะฉะนั้นวิธีการในการจัดการเนี่ยในบ้านนะครับถ้าเราไปใช้เคมีเยอะๆครับมันก็มีการสะสมอยู่ใช้ใต้ดินอยู่นั่นสิ่งที่เรามุ่งหวังก็คือเราพยายามจะลด เรื่องของสารเคมีให้มันลดลงเราก็จะใช้เป็นพวกราแมลงเนี่ยเข้าไปช่วยนะครับทำให้การใช้สารเคมีหรือการสะสมเคมีในสิ่งแวดล้อมแล้วกันครับมันจะลดลงไปครับนี่คือความมุ่งหวังของบริษัทนะครับ